คุณคิดว่าความสวยเนี่ย จำเป็นไหม ภายในสำคัญกว่าภายนอก หรือเปล่า การแต่งตัวดีแต่งหน้าทรงผม จำเป็นไหมครับ อำพูดแบบโลกไม่สวยเลยนะ ที่สุดขนาดเราดูแบบซีรีส์ดูละครซีรีส์เกาหลีใช่ไหมเรายังกรี๊ดกับพระเอกที่แบบหน้าตาหล่อเลยอะอำพูดอะไรครับมันไม่มีหรอกครับคนไม่สวยมีแต่คนขี้เกียจกับคนไม่รักตัวเอง ถ้าคุณวันนี้คุณรักตัวเองมากพอคุณจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นอยู่เรื่อยๆคุณจะไปเรียนรู้เพิ่มอะไรที่ไม่รู้อะไปพัฒนาไปเรียนรู้การแต่งหน้าการแมทสีบุคลิกภาพการวางตัวการพูดทุกอย่างเลยครับความสวยอะมันไม่ใช่แค่ข้างนอกครับทุกคนมันมาจากข้างในอะมันมาจาก inner ว่าฉันมั่นใจอะถึงว่าวันนี้ฉันไม่มั่นใจอะแต่ inner มันมา หรือว่าวันนี้คุณมีหน้าตาคุณมีสีผิวที่ไม่ได้ตรงตาม beauty standard ของสังคมอะครับ สร้างมันขึ้นมาเลยครับสร้างเอาสไตล์ของคุณขึ้นมาเลย คือความสวยที่แท้จริงอะครับอาร์มคิดว่ามันมาจาก inner มันมาจากความมั่นใจอะทุกคน ลองดูโอปอลปณิสราดิเขาไม่ใช่คนที่สวยที่สุดนะแต่ด้วย inner เขาด้วยความคิดของเขา mindset การรักตัวเองทุกอย่างมันทำให้เขาเป็นคนที่แบบดูดีมากเลยอะแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือว่าดาราฮอลลีวูดลองดูแบบงานพรมแดงอะไรเงี้ย มันมีบางคนที่แบบเฮ้ยมันไม่สวยอะสำหรับเรานะมันไม่ใช่ beauty standard อะแต่แบบการแต่งตัวบุคลิกภาพ inner ข้างในครับมันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยคนนี้มันมีออร่าอะไรบางอย่างที่แบบจับอะ นี่แหละครับทุกคนความสวยที่แท้จริงก็คือมันมาจากข้างในครับทุกคนอามรู้จักคนสวยหลายคนมากครับ แต่ว่าบางคนอ่ะทุกคน inner ไม่ผ่านเลยเว้ยหน้าตาสวยก็จริงแต่ข้างในอ่ะคิดว่าตัวเองไม่สวยส่องอยู่นั่นแหละว่าเฮ้ยแก้อะไรดีทำยังไงดี ไม่มีเสน่ห์เลยแล้วมันจะมีบางคนที่แบบไม่ได้สวยมากทุกคนแต่พอเราคุยกับเขาอะมันรู้สึกแบบ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้อยากคุยต่อมันรู้สึกมีความสุขอะการที่เขาส่งมาจากข้างในอะทุกคนแล้วบวกกับการที่เขาแบบ match ชุดสีการแต่งตัวบุคลิกภาพการวางตัวการพูดการจาอะไรเงี้ยทุกคนมันรวมแล้วมันส่งให้เขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆเลยครับทุกคนคืออาร์มแบบอยากให้ทุกคนแบบไปสวยกันสักทีไปสวยไปรวยไปดูดีอยากให้ทุกคนเป็น best version ของตัวเองอะสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะทุกคนอยากเห็นไหมครับว่าเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราเป็นยังไง หน้าที่การงาน ผู้ชายดีๆ สวยรวยหุ่นดี มันเป็นยังไงสักครั้งในชีวิตอะเอาป่ะอยากเจอไหมคนคนนั้นอะแต่ก่อนอาร์มก็ไม่ใช่คนดูดีอะไรนะเป็นคนแบบปกติธรรมดาบ้านนอกเลยอะอาร์มมาจากเพชรบูรณ์อะทุกคนแล้วแบบสังคมอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นสังคมแบบบ้านๆอะ การแต่งตัวอะไรก็ไม่ดีเลยคือทุกอย่างมันเป็น skill ครับทุกคนเป็นทักษะมันเรียนรู้ได้ครับเนี่ยครับทุกคนบุคลิกภาพการใช้สีอาร์มเอาสีมาช่วยในการแต่งตัวเห็นไหมไฮไลท์ หน้าตาทุกอย่างการแต่งหน้าฟันอาร์มก็เพิ่งมาจัดเห็นไหมครับทุกคนว่ามันเปลี่ยนแปลงกันได้พอคุณหล่อคุณสวยคุณดูดีครับโอ้โห โลกปฏิบัติกับคุณแบบ ยกขึ้นหิ้งแบบนี้เลยอะ ไปไหนทำอะไรทุกคนแบบปฏิบัติแบบโอ้โหดีมาก ทริคง่ายๆมาบอกทุกคน มันคือการสวมความรู้สึกของคนสวยเอ้ยคนสวยมันรู้สึกยังไงวะ มันคิดยังไงวะ มันเดินยังไงวะ มันแต่งตัวยังไงวะ ก๊อปปี้มาให้หมด อย่างอาร์มแต่ก่อนอะก็ใส่เสื้อยืดปกติใช่ป่ะ แต่พอมาใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตแต่งตัวรองเท้า โอ้โห feeling มันมาจากไหนไม่รู้อะเวลาเดินอะเราเดินแบบ ผู้บริหารอะไรเงี้ย การเดินการพูด ทุกอย่างเฮ้ยมันมาจากไหนวะ feeling มันได้อะทุกคน พอเดินไปไหนคนก็แบบให้เกียรติแบบทุกอย่างแบบเปลี่ยนไปหมดเลยอะและอยากแบบสนับสนุนให้ทุกคนแบบไปแต่งตัวสวยๆออกจากบ้านเนี่ยครับพอเราสวยเนี่ยเราจะรู้สึกมั่นใจ พอเรามั่นใจอะเราทำอะไรมันก็ดีไปหมดอะทุกคนเหมือนมันสวยมันดีมันอารมณ์ดีอะทุกอย่างมันก็ดีหมดเลยอะแล้วยิ่งเราอารมณ์ดีอะครับมันอยู่ในคลื่นสูงๆอะครับ มันก็จะดึงดูดสิ่งที่มันสูงๆเข้ามาครับการเงินการงานผู้ชายการที่เราเป็นคนสวยคนดูดีในวันเนี้ย คือมันปกติมากที่จะแบบมีคนหล่อๆมาจีบ เห็นไหมทุกคนว่ามันแบบดีไปหมดเลยมันเป็นโดมิโนดีไปหมดเลยอยากให้ทุกคนได้ให้เกียรติตัวเองครับอย่าดูถูกตัวเองเราอะเหมาะกับชุดที่ดี สูทชุดราตรีอะไรเงี้ยจะใส่ไปแบบงานแต่งงานใช่ไหมวันสำคัญ ไม่ใช่ ใส่ไปเลยไปช้อปปิ้งใส่สูทก็ได้ ชุดราตรีก็ได้เอาให้สวยไปเลยครับเพราะเราเป็นคนสวยคนหล่อไงครับมันเลยคู่ควรนะครับไม่ใช่ใส่ไปแบบแค่พิธีหรือว่าใส่ไปงานสำคัญของใครอะ แต่เราอะควรใส่ให้เราเองอะครับทุกคนคือความสวยความมั่นใจทุกอย่างเนี่ยครับมันคือ energy ครับในโลกของพลังงานอะถ้าเราส่งความรู้สึกแบบเนี้ยออกไปเยอะๆอะเราก็จะได้แบบเนี้ยกลับมาสิ่งดีๆสิ่งสวยๆงามๆกลับมาอยากได้คนหล่อเป็นแฟนไหม ไปทำตัวเองให้สวยไปรู้สึกสวยจากข้างในอะรู้สึกให้ได้ว่าตัวเองเป็นคนสวยเป็นคนสำคัญเป็นคนมีค่าแล้วคุณอะจะดึงดูดคนที่มันคู่ควรอะเข้ามาหาคุณการบ้านในวันนี้ครับไปรู้สึกสวยให้ได้ไปแต่งตัวไปเรียนรู้เพิ่มการแต่งหน้าปรับทรงผมบุคลิกภาพการพูดการใช้น้ำเสียงทุกอย่างปรับให้หมดอยากได้แฟนหล่อไหมวันนี้ ไปทำตัวเองให้มันคู่ควรตอนเช้าเนี่ยเอาตัวเองก่อนมือถืออย่าเพิ่งตัดไปก่อน ตอนเช้าเป็นเวลาที่สำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดพอตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยฟังเพลงก่อนฟังเพลงรัก เอาให้อารมณ์เราแบบ boost energy ก่อนหรือว่าไปออกกำลังกายก็ได้ไปกระโดดไปวิ่งก่อนก็ได้เอาสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับให้แบบร่างกายมันตื่นตัวจากนั้นนั่งสมาธิก็ได้อาร์มอาจจะนั่งสมาธิตอนเช้า5นาที10นาที15นาทีถ้าขี้เกียจมากๆเลยอะนั่ง2นาทียังไงก็ต้องนั่งพอเราเคลียร์ใช่ไหมครับร่างกายตื่นจิตใจพร้อมไปอาบน้ำให้มัน fresh ให้มันสดชื่น แต่งตัวสวยๆ แต่งหน้าสวยๆ เนี่ยครับมันเป็นการเตรียมตัวให้เราคู่ควรกับโอกาสต่างๆ พร้อมกับโอกาสต่างๆ ที่จักรวาลเขาส่งมา สมมติเขาส่งงานมา เราอารมณ์ดีเราสวยทำอะไรมันก็ปัง ถ้าเรามั่นใจ หรือถ้าใครมาคุยด้วยลูกค้าหรือว่าใครก็ตามมาคุยด้วย เราก็จะคุยกับเขาด้วยความแบบมั่นใจด้วยความสุขด้วยรอยยิ้มอะไรแบบนี้ครับพอเราส่งคลื่นอะไรที่มันแบบดีๆออกไปอ่ะเราก็จะได้รับสิ่งนั้นนะครับ เข้ามาเข้ามา เนี่ยครับมันเป็นวิธีที่อาร์มใช้ แล้วทุกคนอ่ะอยากคุยด้วย ทุกคนคิดว่าเฮ้ยทำไมมีเสน่ห์จังวะทำไมดูดีทำไมแบบพูดแล้วมันแบบมันน่าดึงดูดอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับเอาไปใช้เลยมาบอกแล้วจงไปเป็นผู้หญิงที่สวย รวย มีคุณภาพ เลือกได้ อยู่ระดับบนเท่านั้นครับ High Class คนที่คู่ควร คนที่จะมาเป็นแฟนเรา มันจะต้องอยู่ระดับบนเหมือนกัน เพราะมันเท่ากัน ไปเป็นคนสวย จบ สวยต่อไม่รอแล้วนะ เจอกันครับ